นี่เรียกว่า จับฉ่าย
จับฉ่ายใช่
อ๋อที่จะใส่
ใช่
เอาหลายบ่
จับฉ่ายเป็นหัวผักกาดที่หมักแล้ว
ใช่ใช่
ทิ้งมีดในข่อยในที่
ตอนนี้มาคัดเลือกเหรอคะ
ทิ้งมีดในข่อย
อืม
ต้องแผ่ออกเงี้ยคุณผู้ชม ก็ทำดีดีนะพอไปต้มแล้วมันจะนุ่มอร่อยเนาะ
ใช่ใช่ พอต้มแล้วมันจะนุ่ม
ต้องหมักตั้งนานแล้วก็ทำให้โอ้
ต้องหมักต้องแช่ต้องล้างโอ้
ค่ะ
หลายขั้นตอนใช่เพราะว่ามันทำยาก
หลายขั้นตอน สุดยอดเลยสินะ
อืม
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมนี่ที่ตลาดใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะทำอาหารเลิศมากคนอุบลนะทำประณีต นี่มาแยก เสร็จแล้วเอาไปล้างเนาะ
เออไปล้างไปแช่ต้องไปแช่ก่อนลูก
ค่ะ ไปแช่น้ำก่อน
ใช่ต้องไปแช่ทำความสะอาดล้าง
หมักเกลือนี่หมักอยู่นานแค่ไหนคะ
อู้หมักหลายเดือนนะ
โอ้หลายเดือนอ๋อล้างแล้วมาหมักหลายเดือน
ใช่เขาหมัก
จนแห้งจนนิ่มลง
ใช่จน
แล้วก็ไปแช่น้ำอีกถึงจะไปแกงได้นะไปต้ม
ใช่ไปแช่น้ำแล้วก็ไปต้มออก
เข้ากับหมูนี่กับเครื่องปรุงนี่หอมเลย
ใช่
อร่อยนุ่ม สุดยอดคุณผู้ชม
เรายุ่งล่างเลย
ไปใส่ขาหมูแล้วก็ต้มจับฉ่าย
นี่ จะเรียนไปละไปพ้น
ค่ะ
เอาไปพ้นอะไรเป็นบ่ โอ้โหตอนอยู่ก็เล่ามันบ่ แก่มันบ่
ก็เอาตัวนี้ไปก่อนดิ มีใช้นี่เอาไปกับพี่ตั้มไปก่อนก็ได้ถ้าจะใช้เอาไปก่อนเลยเอาไปใช้ก่อนเออ
คืออาภัพเด้อแม่เด้อ เอาไหม อืม ไปจับแน่ผู้สาวกัน
อันนี้กำลังจะแกงจะเอาไปแกงเหรอคะ
ได้ไม่ต้องไปทำความสะอาดไปล้างแล้วก็ไปต้มอีก
เอาไปต้ม
แช่น้ำไว้ก่อนถ้างั้นมันก็ไม่ออก
โอ้ค่ะ
เกลือก็ไม่หมดต้องแช่ก่อน
ต้องใช้หลายต้องฉีกแล้ว
ใช่หลายขั้นตอนใช่
ต้องฉีกแล้ว
ใช่ต้องฉีกออกก่อนครับ ว่าถ้างั้นมันจะ
ต้องจ้างเด็กๆมาฉีก
ได้ถ้างั้น
<laughs> เนาะ ค่ะ
ไม่ได้ต้องฉีกก่อน
ความรู้นะเนี่ยความรู้ภูมิปัญญา สุดยอดเลย กว่าที่ต้มจับฉ่ายจะออกมาอร่อยนี่แบบ
ใช่ใช่
ไม่ง่ายเลย
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมาก
เหลืองโป่งฟ้า